นี่ยกขึ้นเหมือนเต็นท์หลังแข็งเลยนะเนี่ย
เต็นท์ให้มันตึงครับ อันนี้มีบันไดสองอัน
นะครับก็มีการจัดนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลินนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านคนเมืองเป็นร้านของคุณชมนะฮะช่างที่ไม่เคยหยุดพัฒนาฝีมือตัวเอง ซึ่งได้ผลิตเต็นท์ทั้งหลังอ่อนหลังแข็ง roll bar โอ้ยหลายอย่างขององค์ประกอบรถปิกอัพนะฮะที่จะ สนองความต้องการของ camper ทั้งหลายไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ท่านผู้ชมครับผมได้มาพบกับของเล่นใหม่ของ camper ที่นี่เลยครับ นี่ครับ Trailer Tent ท่านผู้ชมครับนี่ครับเห็นหน้าตาแล้วไม่รู้ว่าจะเป็น trailer tent เนี่ยนะปรากฏว่าผมมาเมื่อครั้งที่แล้วนี่ถามว่าเอ๊ะนี่คืออะไรคุณชม โอ้กางให้ดูแล้วทึ่งมากนะครับก่อนที่จะไปคุยกับคุณชมนะท่านผู้ชมมาดูเลยว่าไอ้เจ้าเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนครับ ไปดูครับผมเองไม่มีปัญญาแล้วครับท่านผู้ชม ต้องให้เจ้าของฮะคุณชมเดี๋ยว ให้คุณชมมากางให้ดูนะว่ามันกางยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามาสนทนากับคุณชมเลยว่า มีแนวคิดอะไรยังไงถึงได้ผลิตเจ้า trailer tent ตัวนี้ขึ้นมาครับ ไปนี่นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะฮะ นี่ยกขึ้นเหมือนเต็นท์หลังแข็งเลยนะฮะเนี่ย ปึ๊บนี่นะครับ
บันไดใส่ครับเราเปิดออกมาแล้ว บันไดครับหาบันไดก่อน มันต้องมีบันไดช่วยค้ำไปตรงนั้นนิดนึงครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับตรงนี้ครับ
ปั๊บ
มันจะมีบันไดช่วยตัวนี้ครับมันจะ
นี่นะครับ
นี่ครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้
แล้ววันนี้จริงๆเนี่ย ต้องเก็บไว้อย่างนี้หรือว่าติดไปเลยครับเนี่ย
ตัวไหนครับ
บันไดเนี่ยจริงๆ
บันไดนี่ ถ้าเราจะเก็บเต็นท์ต้องเก็บบันไดออกก่อนครับ
อ๋อครับแยกกัน
เพราะ ผมใส่เหล็กวางของ
อ๋อโอเคครับ
มันจะพับลงไปไม่ได้
แล้วครับท่านผู้ชมมาดูต่อไปนะครับ
ครับ ให้ระดับได้แล้วเราก็ คราวนี้ก็ ขยับเต็นท์ให้มันตึงครับ อันนี้มีบันไดสองอัน
นี่ครับมีบันไดขึ้นด้วยท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่
ครับ อันนี้ก็เข้าข้างในแล้วก็ดันเลยครับ ฝั่งนี้ก็ ดันให้มันตึงครับ
นะครับต้องมีการจัดนะฮะ
ครับจัดให้มันตึงครับ
เพื่อให้ตึงเข้ารูปนะท่านผู้ชม นิดนึงนะฮะนี่ก็ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีนะเนี่ย นี่ครับ
ก็ออกมาอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
แล้วก็
trailer
หน้าต่างเปิด
Tent ท่านผู้ชมฮะนี่เหมือนบ้านนะฮะเหมือนบ้านเคลื่อนที่แต่ว่าอันนี้จะเป็นเต็นท์นะฮะ แล้วก็เวลาลากก็ไม่ใหญ่ด้วยนะฮะไม่เกะกะนี่ฮะ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้มีที่นั่ง สังสรรค์ได้นะฮะ 3-4 ขั้นนี้สบายๆเลยนะฮะด้านบนนี่เป็นที่นอนนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะท่านผู้ชมคือกำลังพัฒนาอยู่นะฮะ
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ครับ
ไม่สมบูรณ์
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
ครับ มีหน้าต่างรอบทิศทาง นะฮะ ถ้าเรา ดูด้านในเนี่ยก็คล้ายๆกับเต็นท์หลังอ่อนนะฮะ ที่ว่ามีต้นแบบเนี่ยเต็นท์หลังอ่อนเนี่ยครับเนี่ยแต่เราลองปรับ นะฮะมีตัวปรับเพื่อให้เต็นท์ตึงสวยงาม
ทำให้มัน ตรง
แล้วก็แข็งแรงนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมโอ้เยี่ยมมากเลย นี่ครับเริ่มจากบันไดขึ้นเลยฮะเนี่ยท่านผู้ชมครับ นะฮะ ที่นั่ง
ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
สังสรรค์นี่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็
โอ้เนี่ยเรียบร้อย
เปิดก่อน ตรงนี้มันจะมีต่อ ตัวไอ้ฝาชีทคุมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่มันจริงๆมันต้องมีออนนิ่ง
อ๋อ
ไอ้280 องศาอะไรตรงนี้ติดตรงนี้แต่มันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อ เห็นไหมพัฒนาต่อไปนะครับ
ครับ ยังไม่เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวไปใส่เสาตรงนี้ ม้วน เสาก็เหมือนนี่ครับเหมือนเต็นท์นี่แหละ
เหมือนเต็นท์หลังอ่อนหลังแข็งทั่วไปนะฮะนี้เจียค้ำหน้าต่างนะฮะ
ครับ ไว้ ครับ ประมาณนี้ แต่นี่มันมีโต๊ะตัวหนึ่ง มันจะต้องมีออนนิ่งรอบครับอาจารย์
อ้าวอ๋อนี่อ๋อรอบเลย
ผมทำผ้าใบ แต่ผมทำผ้าใบไว้อยู่
อืม
ทำผ้าใบไว้อยู่ แต่ว่าการศาสตร์ตรงนี้
โอ้โหเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง
ครับ
เก็บของนะฮะ
อันนี้มันจะมีกันศาสตร์ เอาไว้ถอด ใส่ฝั่งนู้นก่อนใส่ฝั่งนู้นให้ดู
ก็จะเป็นซิป ครับ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์เป็นซิป
คล้ายๆที่ไฟชีตต่อจากเต็นท์หลังอ่อนหลังแข็งของเรานะอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชม
ใช่ครับ มันจะเป็นซิป
นี่ครับ โอ้
มันก็จะออกมาแนวนี้ครับอาจารย์
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังน้อย ไม่ต้องง้อที่ดินนะฮะ <laughs> เรียกว่า ของเล่นใหม่ของแคมเปอร์ทั้งหลายนี่นะครับ
เห็นนะ
น่าสนใจมากเลยนะฮะ โอ้ ให้ผมลองนั่งเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมครับนี่
ขึ้นได้เลยนะอาจารย์
ตรงนี้ถ้าเรามี วิตามินมาวางนะฮะแหมมีถั่ว ยำแหนมสักหน่อยนี่ สุดยอดเลยฮะเนี่ยโอ้ น่านะ ถ้า ไม่ไหวนะฮะก็นี่เลยปั๊บ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เลยฮะนี่ แล้วถ้ามัน ไม่ไหวมากๆจะขันกันนี่เลยครับ เปิด <laughs> โอ้ สุดยอดมากนะฮะ นี่ครับเขาก็เตรียมมาแล้วนะเนี่ยสำหรับที่จะลาก ขออภัยรถทดลองนะฮะก็คือมาทดลอง นะครับ อันนี้นะนี่ผมเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นเหมือนหัวลากเรือนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสายพ่วงสำหรับไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆนะฮะท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าฮะต้องฟังเจ้าของครับ ผมก็จะไปนั่งสนทนากับคุณชมนะฮะในบ้านหลังน้อยนี่เลยใน Trailer Tent ตัวนี้เลยครับ
ครับ
จะได้บรรยากาศครับ
ครับขึ้นมาเลยครับอาจารย์ครับ
ครับมาฟังกันเลยครับ ก็อยากให้คุณชมเนี่ยได้ลอง
ทีม ขอน้ำ2 ขวดเย็นๆลูก
สนทนานะโดยเล่าสู่กันฟังให้ camper ของเราทั้งหลายเนี่ย <laughs> ว่าคุณชมเนี่ยมี
ลองดู
แนวคิดยังไงอะไรยังไงถึงได้คิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็
ตามครับ ตามที่เราชอบกันครับอาจารย์ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ก็ออกมาก็ประมาณแนวนี้ครับ จริงๆแล้วจริงๆผม คิดจะทำมาตั้งนานหลายปีแล้วอาจารย์แต่มันยังไม่มีเวลาทำ หลักๆมันก็เริ่มทำเต็นท์มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ครับ
แล้ว
ก็เลยจะมาเปลี่ยนแนวมั่ง
จุดเริ่มต้นเลยเรามีต้นแบบมีอะไรไหมฮะ มีไหม
จริงๆต้นแบบในใจเลยนี่ ไม่มีนะครับอาจารย์ ก็เราก็ดู YouTube ต่างประเทศมั่งนี่อาจารย์
อ๋อแต่คือต่างประเทศเขามีใช่ไหมฮะ
เขามีใช้มานานแล้วครับแต่บ้านเรายังไม่มีผมก็เลยลองทำขึ้นมาดู
อ๋อ แล้ว ในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนี่ยังไงค่อยๆทำขึ้นมาหรือว่ามีการวาดเบิ่งแบบอะไรขึ้นดีไซน์อะไรขึ้นมาก่อนไหม
ไม่ได้เขียนแบบนะครับผมทำงานแต่ละชิ้นนี่จะไม่ได้เขียนแบบคือทำออกมาเสร็จหมดแล้วถึงจะต้องเขียนตาม
เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือคิดอะไรได้ก็ทำคิดอะไรได้คุณผู้ชมครับ
ใช่ใช่
วิศวกรอายเลยเนี่ย
เออ ทำขึ้นมาก่อนครับแล้วก็เขียนแบบเอา
เอาผมถามทุกอย่างแรกเลยอะ ไอตัวโครงที่เป็นล้อเนี่ยในเมื่อถ้าเราไม่มีแบบเนี่ยแล้วเราเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นยังไงเหรอครับไอ้เรื่องล้อนี่มันไม่จริงๆมันไม่ได้ยากนะครับอาจารย์เราก็เหมือนกับล้อรถยนต์เรานี่แหละ
ฮะ
เหมือนกับล้อสาลี่ทั่วไปเนี่ยครับแต่เราใช้ อุปกรณ์ให้มันมี ให้มีคุณภาพนิดนึงครับเหมือนกับรถยนต์นะครับแต่เรื่องล้อเรื่องอะไรนี่สำคัญครับ
เหมือนเราก็คิด เหมือนเราคิดว่าเราต้องมีล้อมาแล้วก็เต็นท์เราเนี่ยมันจะอยู่บนล้องี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เริ่มโครงไปติดรถอะไรไงเราคิดยังไงหมายถึงว่าอะไร
อืมแรกๆเลยก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันจะติดยังไงหรอกคือเราจะทำให้มันออกมาในรูปแบบนี้ครับ แล้วก็จึงเริ่มทำอุปกรณ์เลยครับอาจารย์
คือทำไปคิดไป
ไม่ ไม่ไม่มีแบบครับ
สุดยอดท่านผู้ชม ต้องทึ่งจริงๆนะฮะ
ใช่ จ้างบ้านๆนี่ครับไม่มีแบบ
โอ้โหช่างบ้านๆแล้ว ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยนะ มันจะต้นทุนเนี่ยคุณทองวิว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วคิดว่า น่าจะรับทำได้ไหม
ถ้าต้นทุนนะครับถ้าอย่างผมทำเองเนี่ยต้นทุนก็มันก็ ประมาณ7-8 หมื่นนะครับ
คือไม่ต้องคิดถึงต้นทุนผลิตเอาคิดต้นทุนที่ท่านผู้ชมหรือแคมเปอร์เราทั้งหลายเนี่ยสนใจจะเปลี่ยนแนวแล้วก็มาทำเนี่ย
อ๋อ
คิดว่าเท่าไหร่ฮะเอาทุกขนาดนี้ที่ยังไม่
เอา เอาขนาดนี้
มี awning ที่มัน 180ฮะ
ไม่มีอะไรครับตัวทุน ครับ ถ้าคนที่ชอบกันนะครับ
ฮะ
ถ้าอยากมาสายนี้จริงๆเนี่ย อ่าประมาณแสนแสนหน่อยๆนี้ใช้ได้ครับ
ฉันอร่อยได้เลย
ใช่แสนแสนหน่อยๆนี้ลากกลับใช้งานได้เลยครับอาจารย์
คือเรื่องแจ้งต้องไปดำเนินการเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว อยากคุณชมได้ บอกระยะเวลาในการที่จะดำเนินการออกมาแล้วไปลากไปใช้ได้เนี่ย เวลาประมาณทัก
อ๋อ ต่อต่อตัวนี่ทำนานนะครับอาจารย์
ต่อตัว นาน
ใช่ครับ
ฮะ
ถ้าเราไปทำอย่างเดียวเลยมันก็ไม่นานหรอก
อ๋อแต่มีงานอื่นอยู่
แต่มันอัน ทำอย่างน้อยต้องมีอย่างน้อยต้องเป็นเดือนสองเดือนครับกว่าจะเสร็จละคันหนึ่ง
เอาคือตีไว้2 เดือน
ใช่ครับ
2 เดือนคันหนึ่งแสนต้นๆน่าสนใจไหมครับแคมเปอร์ทั้งหลาย คุณชมบอกเบอร์เพราะว่าคนที่ดู YouTube ผมนะผมสักเขียนเบอร์คุณชมนะเขาก็ไม่ค่อยอ่านเบอร์ <laughs> โทรมาหาผมเลยบอกเลย
มีครับ นี่ก็ได้อาจารย์เนี่ยครับคือได้ก็ได้อาจารย์นี่แหละพอทำให้หลายคนรู้จักไอ้คนเมืองแคมป์ เขาก็ได้มาจะได้ ดูดูอาจารย์นั่นแหละครับนี่แหละผมถามเขาเขาก็ไม่บอกรายละเอียดเท่าไหร่นะ
ผมอยากให้คุยกันเองไงผมไปอธิบายเดี๋ยวใช่ไหมผมบอกโทรคุยเลยโทรคุยดีกว่าฮะ
<laughs> ครับ ฮะ
บอกเบอร์ท่านผู้ชมเลยครับ
ครับถ้าสนใจ สายลากหรือสายแคมปิ้งกันนะครับ ถ้าติดต่อคนเมืองแคมป์นี่ก็ 0869842589 ครับ
แต่ยินชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้องโทรมาหาผมแล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอ้เยี่ยมมากท่านผู้ชมเลยว่าสุดยอดมากเลย
มันทำได้ไม่ไวครับอาจารย์ผมมันร้านมันร้านเล็กๆอย่างที่เห็นแหละ
หลายอย่าง
มันทำละ ช่างเย็บก็แม่บ้านครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะลากให้ดูเลยหรือว่าให้ผมมา ลากวันหลัง
แล้วแต่สะดวกครับอาจารย์แต่ลากได้เลยครับเดี๋ยวเราเก็บนี้เราก็ลากให้ดูได้เลย
เอาสะดวกคุณชมดิผมถ่ายอย่างเดียว เอาเลย รอเดี๋ยวครับผู้ชมเดี๋ยวลากเลยครับตอนนี้ต่อพร้อมไปแล้วนะฮะระบบไฟก็พ่วงแล้วนะฮะเช็คไฟเมื่อกี้นี้เดี๋ยวคุณชมจะออกไปลากนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม Trailer Tent นะของ คุณชมคนเมือง ช่างไทยที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ที่ท้ายวิดีโออีก ครั้งหนึ่งนะครับ จากราคาแสนต้นๆผมถือว่าโอ้โหเป็นของเล่นใหม่ที่ ถ้าพอมีกำลังนี้น่าสนใจมากนะครับ ก่อนจากไปวันนี้อาจารย์ม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออาจารย์ม้าจะได้นำข้อมูลดีๆของ camper มาฝากท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ม้าลาไปก่อนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ